ก็กลับสวัสดีผมวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์บน TikTok กันเองผมใครที่ยอดแชร์น้อยๆนะผมอยากจะเพิ่มครับผมตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับส่วนลิงก์นะผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมกดลิงก์ผมไม่ได้เลยนะครับจะเข้ามาหน้า SPSMM เลยนะครับ หน้าตาบริการ SPSMM ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่เคยสมัครกันเนี่ยตรงนี้กดลงที่เขาใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครถ้าผมยังเคยสมัครกันเนี่ยตรงนี้กดสีเขียวตรงนี้ตามผมมาได้เลยนะครับผม หน้าสมัครกันที่ครับตรงนี้จะกรอกชื่อผู้ใช้และผมอีเมลครับผมรหัสผ่านรหัสผ่านตรงนี้ใส่กันนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมฉันไม่ใช่โปรแกรมมันวันนี้ครับผมแต่แค่ด้วยนะครับแล้วกดสมัครงานด้านล่างตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะผม Gmail นะครับผมดูว่าอีเมลนะครับก็กดไว้ด้านบนตรงนี้ได้เลยครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมหน้าสมัครกันที่ SPSMM นะครับของผมก็มีลงชื่อเขาใช้แล้วผมจะขอกดลงชื่อเขาใช้เลยด้วยกันตรงนี้นะครับ ผมก็ลงชื่อเขาใช้มาแล้วผมแพลตฟอร์มนั้นจะมีประมาณนี้เลยนะครับผมมันก็จะมีทั้ง Facebook นะผม Instagram นะผมจะโชว์ผม TikTok ครับผมเล่นอื่นครับผมประมาณนี้เลยนะครับอันละวันนี้นะวันนี้เราเพิ่มยอดแชร์บน TikTok กันเองกด TikTok เลยนะครับ ส่วนหมวดหมู่ตรงนี้ผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณก็เลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการเลยผมมีหลายหมวดหมู่ตรงนี้ผมประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าคุณจะเลือกตามผมก็ได้นะผม วันนี้ผมจะเพิ่มยอดแชร์นะครับผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะผม เพิ่มตกแชร์ในอันนี้นะครับ ส่วนบริการผมบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยผมมีบริการประมาณนี้นะครับผมขอเลือกเป็นบริการอันแรกแล้วกันนะครับ ส่วนลิงก์ตรงนี้ผมลิงก์ตรงนี้คุณไปก๊อปคุณจะเพิ่มได้เลยผมคือด้านบนนี้นะครับ แล้วก็มาวางครับผมตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับส่วนจำนวนนะผมจำนวนตรงนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยนะครับผมขอเลือกเป็นสัก100แล้วกันนะครับ ขอจำนวนค่าเวลาเฉลี่ยผมได้ค่าใช้จ่ายมันก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมจะกดสั่งซื้อล่างตรงนี้ผมก็มีรายละเอียดคำอธิบายผมตรงนี้อ่านก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับ เผื่อไม่แน่ใจนะครับผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะแบบนี้นะครับ กดสั่งซื้อเสร็จผมมีรับการสั่งซื้อแล้วก็ผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นนะครับไปรอสักครู่แบบนี้ระหว่างรอตรงนี้ผมไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่าถ้าผมไม่ใช่ประวัติการซื้อเรานะครับ ประวัติการซื้อเราผมนี้จะบอกถึงเลขดีของเรานะผมแล้วก็ลิงก์ของเรานะผมตรงนี้เขียนรอดำเนินการแบบนี้เราสักครู่นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราก็ต่อดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเราผมตรงนี้สองหลักๆครับผมมันก็มีทางพร้อมเพย์ผมถูกนี่บริษัทครับผมแต่ถ้าใครที่ผมยังไม่เคยเติมเงินนะครับผมแต่ว่า ใครที่ผมยังไม่เคยเติมเงินนะครับผมตรงนี้ก็มีคำแนะนำด้านล่างตรงนี้อ่านก่อนเติมไปเลยนะครับเป็นประมาณนี้นะผมเรามี2อันแล้วผมคำแนะนำนะครับอ่านก่อนเติมนะครับ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ค่อยกดยอดเงินเติมไปด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ผมการเติมเงินนะครับส่วนเพื่อนคนไหนถ้าผมมีปัญหานะผมแอปช้านะผมอะไรอย่างนี้ผมหรือว่าอยากติดต่อมีตรงนี้ก็สามารถติดต่อมีตรงนี้ได้เลยนะผมจะประมาณนี้นะครับ คลิกเข้าไปเรื่อยๆผม คลิกเข้ามาผมก็ติดต่อมีตรงนี้สแกน QR Code ตรงนี้บอกปัญหาเขาได้เลยนะครับผมก็มีปัญหาอะไรผมตรงนี้ก็แจ้งเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับแอดมินจะพร้อมตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยแบบนี้ผมไม่ขาดหายไปไหนนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมการติดต่อแอดมินนะครับ และตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านี่ขอจะกลับขออภัยผมแต่ตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ผมก็มีแค่แชร์เดียวเองนะผมขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมว่ายอดจะเพิ่มมาหรือยังนี้นะครับ รีไปแล้วผมตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยผมจากแชร์เดียวเนี้ยขออภัยผมจาก1แชร์นะผมตรงนี้ก็เพิ่มเป็น124เลยผมก็ไปประมาณนี้เลยนะครับเพิ่มมาเร็วมากเลยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ผมตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ที่นะครับผมไม่มีแล้วผมก็กลับมาที่เดิมกันเลยครับประมาณนี้เลยนะครับ หน้าการเติมเงินตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยผมแต่เพื่อนคนไหนสนใจนะผมจะทำตามแบบนี้นะครับผมก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ ด้านแนะนำเพื่อนนะผมตรงนี้ก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปใช้เพื่อนๆของคุณได้เลยนะครับถ้าเพื่อนของคุณผมเติมเงินขั้นต่ำนะผมหรือว่าสมัครขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้ค่าตราคอมมิชชั่น 15%ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมแนะนำเพื่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นรายได้เสริมกันเลยนะผมก็ไปแชร์กันเยอะผมตรงนี้ผมประมาณนี้นะครับ ไม่มีแล้วผมตรงนี้ และคลิปนี้ผมก็ไม่จะพูดไม่จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผมพูดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับกลับลาแล้วครับผมขอบคุณครับ